คุณผู้ชมครับ หยุดทุกอย่างแล้วฟังก่อนครับ ที่วิลล่าพาร์คไม่ได้มีแค่การพลิกล็อก แต่มันคือการประกาศสงครามบนตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก การที่แอสตันวิลล่าเปิดป้อมปราการของตนเอง เชือดแชมป์เก่าอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปด้วยสกอร์หนึ่งต่อศูนย์ไม่ใช่เป็นเพียงแค่การพ่ายแพ้ธรรมดา แต่มันคือเสียงระฆังเตือนภัย ที่ดังลั่นไปถึงห้องแต่งตัวของเป๊ปกวาดิโอลาว่า บัลลังก์ของพวกเขากำลังสั่นคลอนอย่างหนัก ความพ่ายแพ้ในนัดนี้ส่งผลโดยตรงต่อภาพรวมการลุ้นแชมป์เมื่อจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลคว้าชัยชนะได้สำเร็จทำให้ช่องว่างคะแนนถูกทิ้งห่างออกไปถึง หก แต้มเต็ม นี่คือสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงสำหรับทีมที่เคยได้ชื่อว่าไร้เทียมทาน คำถามสำคัญจึงเกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เกิดอะไรขึ้นกับทีมที่เคยไร้เทียมทาน นี่คือจุดเริ่มต้นของจุดจบ หรือเป็นเพียงแค่สะดุดล้มชั่วคราว เราจะมาเจาะลึกกันในทุกแง่มุม ทุกประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นใน เก้าสิบ นาทีอันดุเดือดนี้ เกมเริ่มต้นขึ้น ท่ามกลางความคาดหวังว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเป็นฝ่ายเปิดเกมรุกกดดันเข้าใส่ตามสไตล์ถนัด และพวกเขาก็ทำเช่นนั้นจริงๆ แต่สิ่งที่ต่างออกไปคือแนวรับของเจ้าบ้าน ที่ยืนหยัดต้านทานได้อย่างมีวินัย และรอคอยโอกาสของตนเองอย่างใจเย็น และวินาทีตัดสินเกมก็มาถึงในนาทีที่ สิบเก้า จากจังหวะที่หลายคนอาจมองข้าม แต่มันคือแท็กติกที่ถูกเตรียมการมาอย่างดี แอสตันวิลล่าเล่นลูกเตะมุมสั้น โดยลูคัสดิงจ่ายบอลเร็วให้กับเอมิลิโนเวนเดีย ก่อนที่บอลจะถูกส่งต่อไปยังแมตตี้แคชที่ยืนอยู่บริเวณหัวกะโหลก วินาทีต่อจากนั้นคือความสุดยอด แคชแต่งบอลเข้าซ้ายก่อนจะตะบันเต็มข้อ ลูกยิงสุดดุดันพุ่งเสียบเสาเข้าไปอย่างงดงาม ชนิดที่ผู้รักษาประตูได้แต่ป้องกันด้วยสายตา ประตูนี้ไม่ใช่เรื่องของโชคช่วยแต่เพียงอย่างเดียว แต่มันคือ ผลิตภัณฑ์จากความกล้าหาญและแท็กติกที่เตรียมมาเพื่อเล่นงานทีมของเป๊ปกวาดิโอลาโดยเฉพาะ ซึ่งนำเราไปสู่สงครามกุนซือในสนามรบแห่งนี้ หากจะกล่าวว่านี่คือชัยชนะทางแท็กติกอย่างแท้จริงก็คงไม่ผิด อูไน เอเมรี่แสดงให้เห็นอีกครั้งว่าเหตุใด เขาจึงเป็นหนึ่งในกุนซือที่ถูกยกย่องมากที่สุดในยุโรป เขาวางหมากมาเพื่อต่อกรกับสไตล์ของเป๊ปกวาดิโอลาได้อย่างสมบูรณ์แบบ วิลล่ามาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง และใช้การตั้งรับแบบมิดบล็อกที่มีวินัยสูงอย่างน่าเชื่อเชื่อ พวกเขาบีบพื้นที่ ปิดช่องว่าง และทำลายจังหวะการเข้าทำของแมนซิตี้จนแทบจะหมดพิษสง หลักฐานที่ชัดเจนที่สุดคือการที่พวกเขาปล่อยให้ซิตี้มีโอกาสยิงได้เพียง สอง ครั้งในครึ่งแรก และสร้างโอกาสยิงจังๆ ได้แค่ สอง ครั้งตลอดทั้งเกม เกมรุกที่เคยไหลลื่นของเรือใบสีฟ้า กลับกลายเป็นเพียงการเคาะบอลไปมาอย่างไร้จุดหมาย และนี่คือเหล่าขุนพลผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จนี้ บูบากากามารา เขาคือ Man of the Match อย่างไม่ต้องสงสัย การเอาชนะการดวลกลางสนามได้ถึง ห้า ครั้ง และความแม่นยำในการผ่านบอล คือหัวใจที่ทำให้วิลล่าคุมเกมแดนกลางไว้ได้ เอสรีคอนซาปราการหลังรายนี้สู้กับเออร์ลิงฮาลันด์ได้อย่างแข็งแกร่งตลอดทั้งเกม แม้จะมีจังหวะเสียบอล แต่ก็ยังยอดเยี่ยมพอที่จะแก้ตัวกลับมาบล็อกลูกเปิดสำคัญได้สำเร็จ เอมิลิโน มาติเนส นายทวารแชมป์โลกยังคงไว้ใจได้เสมอ การเซฟจังหวะสำคัญสำคัญคือปัจจัยที่ทำให้ทีมเก็บคลีนชีตอันล้ำค่าได้สำเร็จ ในทางกลับกัน ความเหนือกว่าทางเทคนิคของวิลล่าถูกตอกย้ำด้วยคำวิจารณ์จากปากของผู้เล่นซิตี้เอง เบอร์นาโด ซินวากัปตันทีมในเกมนี้ ออกมาวิจารณ์ฟอร์มของทีมอย่างหนักหน่วงว่า เกมรับของเราแย่มาก และการเปรสซิ่งของเราแย่มาก เข้าช้าไปในทุกจังหวะ นี่คือคำยืนยันที่ชัดเจนที่สุดว่าพวกเขาพ่ายแพ้ในสงครามครั้งนี้ ขณะที่อูไนเอเมรี่ได้กล่าวชื่นชมแฟนบอลและยกให้วิลล่าพาร์คเป็นป้อมปราการของเรา สะท้อนให้เห็นถึงพลังและความได้เปรียบที่พวกเขาสร้างขึ้นในบ้านของตนเองได้อย่างสมบูรณ์แบบ ความพ่ายแพ้ในครั้งนี้ได้เปิดบาดแผลที่ซ่อนอยู่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ให้เห็นเด่นชัดขึ้น นั่นคือการพึ่งพานักเตะคนเดียวมากเกินไป เออร์ลิงฮาแลนด์เครื่องจักรสังหารประตูชาวนอร์เวย์ไม่สามารถส่งบอลสู่ก้นตาข่ายได้เป็นครั้งแรกในรอบ สิบสาม เกม แม้จะมีจังหวะทำได้ในนาทีที่ เก้าสิบ แต่ก็ถูกจับล้ำหน้าไปเสียก่อน เมื่อดาวยิงตัวความหวังเงียบสนิท เกมรุกของทั้งทีมก็ดูตีบตันและไม่มีไอเดียในการเข้าทำทันที บทวิเคราะห์จากสปอร์ตโมระบุอย่างชัดเจนว่า ทีมดูเหมือนจะมีภัยคุกคามเพียงเล็กน้อย นอกจากที่มาจากฮาแลนด์เท่านั้น ประเด็นนี้ทำให้เกิดคำถามที่น่าคิดตามมา ถึงเวลาแล้วหรือยัง ที่นักเตะอย่างฟิลโฟเดนและคนอื่นๆต้องก้าวขึ้นมาแบ่งเบาภาระ หรือนี่คือสัญญาณที่คู่แข่งเริ่มจับทางแท็กติกของเป๊ปได้แล้ว การพ่ายแพ้ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกมนี้ ส่งผลกระทบต่อตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอย่างมีนัยสำคัญ และทำให้การลุ้นแชมป์กลับมาเปิดกว้างและน่าอีตื่นเต้นอีกครั้ง แมนเชสเตอร์ซิตี้การตามหลังจ่าฝูงถึง หก คะแนนตอนนี้ ถือเป็นงานหนักที่ยากจะพลิกกลับมา และสร้างความกดดันมหาศาลต่อพวกเขา แอสตันวิลล่า จากที่เก็บได้เพียง สาม คะแนนใน ห้า เกมแรก ตอนนี้พวกเขาคว้าชัยชนะรวด สี่ นัดในลีก กลับมาอยู่ในเส้นทางที่แข็งแกร่งอีกครั้งภายใต้การคุมทีมของอูไนเอเมรี อาร์เซนอลคือผู้ที่ได้รับประโยชน์มากที่สุดในผลการแข่งขันในนัดนี้อย่างไม่ต้องสงสัย หลังจบเกมนี้ทั้งสองทีมต่างมีภารกิจที่ต้องเผชิญที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิง แอสตันวิลล่าจะได้พักในช่วงกลางสัปดาห์ ก่อนจะเจอบททดสอบสุดหินด้วยการบุกไปเยือนลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ในวันเสาร์ นี่คือบททดสอบสำคัญว่า พวกเขาสามารถรักษาฟอร์มอันยอดเยี่ยมนี้ไว้ได้ หรือไม่ในการเจอกับทีมระดับท็อปอีกครั้ง ทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องรีบตั้งสติและกลับสู่เส้นทางโดยเร็ว พวกเขามีโปรแกรมไปเยือนสวอนซีซิตี้ในศึกคาราบาวคัพกลางสัปดาห์ ก่อนจะกลับมาเล่นในลีกกับบอร์นมัธ เป๊ปกวาร์ดิโอลามีการบ้านชิ้นใหญ่ที่ต้องรีบแก้ไขปัญหาเกมรุกที่ตีบตัน และเรียกความมั่นใจของทีมกลับมาให้ได้โดยด่วน ศึกพรีเมียร์ลีกเพิ่งจะเริ่มต้น แต่การพ่ายแพ้ในนัดนี้อาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของฤดูกาล และนี่คือคำเตือนถึงเป๊ปกวาร์ดิโอลาว่า บนบัลลังก์ที่คิดว่ามั่นคง บัดนี้ได้ปรากฏรอยร้าวที่ชัดเจนเกินกว่าจะมองข้ามได้แล้ว